สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากเขามาจุดไล่ยุงก็ทั้งคนทั้งแมวพากันแล่นหนีตายไม่รู้ใครไปทางไหนบ้างก็สุดท้ายก็มาเจอกันอยู่แต่ก็คือยังขึ้นบ้านไม่ได้เพราะว่าควันมันยังไม่จางเราอาจจะตายได้ในดงควันที่เขาไล่ยุงนั้นเจ้าแมวแมวก็คือทั้งกลัวทั้งตกใจก็คือเรียกลงมาก็ลงมาว่าอยู่เจ้าเสียเอิญนี่คืออย่างที่บอกไงปีนหลังคานี้หายไปเลยดูความเว่นเวอร์ความตื่นเต้นของแมวบ้านจันทีทุกคนเราก็อาจจะไม่เป็นไข้เลือดออกเลยก็ต้องขอบคุณเขาเลยเนาะเออน้ำมัวนี้ยุงกัดเจ้าเสียเอิญเหมือนเขารู้เลยเขาเลยมาก็หยิบเจ้าเสี่ยวฟูขึ้นมานั่งด้วยสิคือแบบวนแคนวนคาใช่เหลือเกินค่ะดูเห็นไหมก็เป็นแมวที่ยอมนะเจ้าเสี่ยวไอ้ก็นั่งข้างหลังนั่งเศร้ามากเลยจะเศร้ากันทำไมวะแล้วมาดูนะคะคุณคะพอได้ขึ้นมาก็ตะเกียกตะกายที่จะกัดแต่เปโชคดีที่เสือกมีความหนากัดไปด้วยค่ะกัดยังไงก็ไม่ขาดแต่แค่แกนะอาจจะหักนะแล้วมาดูความห่วยแมวบ้านเราเราเรียกอ้ายอ้ายเรียกแล้วเรียกก็คือไม่หันแล้วก็เดินไปเลยหน้าตาของเขานั้นดูมีความสุขสนุกเหลือเกินคือสนุกจริงๆนะเจ้าเสี่ยวฟูหน้าตาเป็นแบบนี้เนื่องจากสนุกจนเกินไปเราก็เลยทำการเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเจ้าเสี่ยวอายแทนค่ะแล้วดูหนูอายมองหน้าซะนะคะทุกคนมองเมืองคนแปลกนะไม่ใช่นะนี่คนสวยนะคะคนสวยที่สุดเลยแม่พอเราบอกว่าคนสวยเท่านั้นแหละนี่จากเราแทบไม่ทันเลยค่ะเหยียบตัวเราไปอีก เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีความกลัวอะไรเลยที่ทรงที่สูงนี่คือก็ไม่ได้กลัวกลัวอย่างเดียวก็คือไก่จุดประสงค์ในการปีนขึ้นไปนั้นดิฉันก็ไม่ทราบได้ได้ตบก้นและบอกว่าปีนขึ้นไปทำไมหรือว่าวันหนึ่งแมวอาจจะทำเสื้อขาดได้มันอาจกำลังจะวางแผนฆ่าฉันก็ได้นะทุกคนแล้วก็อัปเดตกันสักนิดนึงนะส่วนใครที่ทำหาเซียวไปคือตอนนี้ยังไม่เจอเซียวไปเซียวไปยังไม่กลับบ้านก็หากันทุกวันอยู่นอกจากจะหาด้วยตัวเองแล้วก็ใส่วิธีคือฮ้องใส่หม้อนึงว่าเออจะไปกับบ้านเด้อแต่เขายังไม่ได้ยินทุกคนเขาเลยยังไม่กลับมาเดี๋ยวคงกลับมาแหละแม่แม่พี่ๆก็ตั้งตารอเขาอยู่ก็มาต่อกันที่เซียวอ้ายกันเลยนะคะทุกคนก็คือหนูอ้ายก็คือจะลงมาแล้วดูความความลงก็คือเล็บก็คือจิกไปแล้วก็เอาเดมือมาลงมาจะพาลงมาอ้ายมาก็คือกระโดดลงไปเลยควันหายก็ขึ้นบ้านมากินข้าวกินข้าวเสร็จตอนแรงอะไรเขาบอกว่ามีดาวเลยดาวซุกก็คือมาดูดาวซุกอันนี้ใช่ไหมทุกคนดาวซุกนี่คือพาทุกคนมาดูดาวซุกทุกเคยเห็นดาวซุกไหมดาวซุกสว่างเนี่ยก็ลาไปกับความสว่างของดาวศุกร์นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย